สวัสดีครับและในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกเช่นเคยนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับสำหรับ Christmas Wellness Harmony นะครับเพราะคริสต์มาสนี้เพื่อสุขภาพดีที่สมดุลนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้เราได้อยู่กับคุณหมอนะครับที่มีความน่ารักนะครับแล้วก็เป็นกันเองเนาะคุณหมอได้จะมาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการป้องกันสุขภาพอย่างดีนะครับวันนี้ก็ได้พบกับนะครับแพทย์หญิงอังศุธรธนพิพัฒน์สัจจานะครับแพทย์ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็แพทย์ด้านเวชศาสตร์ท่องเที่ยวของโรงพยาบาล Thainakarin Hospital อาจารย์หยกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์แม็ก
อาจารย์หยกแนะนำตัวนิดนึงครับอาจารย์
ค่ะ ชื่อแพทย์หญิงอังศุธรธนพิพัฒน์สัจจานะคะก็ดูแลทางด้านแผนก
ครับ
check up หรือแผนกตรวจสุขภาพของโรงพยาบาล Thainakarin Hospital นะคะ แล้วก็รวมถึงทางด้านวิทยาศาสตร์การท่องเที่ยว และการตรวจสุขภาพของคนเดินเรือ
ครับผม
ของโรงพยาบาล Thainakarin Hospital นะคะ
ครับแพทย์ check up นี่ต้องสุขภาพดีต้อง healthy ต้องดูดีแบบนี้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมอาจารย์
ที่จริง
ครับ
คนเราเนี่ยบางทีเนี่ยภายนอกเหมือนดูดีแล้วรู้สึก feeling healthy อะแต่ที่จริงภายในมันไม่
ครับครับ
healthy
อ๋อ
มันก็เลยต้องเกิดการตรวจสุขภาพขึ้นค่ะ
โอเคครับเพราะเราได้รู้ก่อน
จริงๆเห็นอย่างนี้จริงๆเห็นอย่างนี้อาจจะดูเหมือน healthy อยู่แต่ว่าต้องตรวจถึงจะรู้
มีโรคประจำตัวกันได้โอเคครับผม
เพราะว่าหลาย ๆโรคในปัจจุบันนะคะ
ครับ
เกิดขึ้นเร็วขึ้น 1 2 คือไม่มีอาการ
ครับ โอ
กว่าจะแสด้งอาการนู่น 5-10 ปีเช่นเบาหวาน
ครับ
ไขมันพอกตับ ความดันโลหิตสูง อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ต้องตรวจเท่านั้นค่ะถึงจะทราบค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่าในโลกในยุคปัจจุบันมันมีโรคหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับแล้วก็ซับซ้อนก็แน่นอน relate กับพฤติกรรมของพวกเราเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญทีนี้อาจารย์ครับในเทรนด์ปีหน้าครับ2026 อยากให้อาจารย์ขยายความนิดนึงว่าอาจารย์เป็นแพทย์เกี่ยวกับเวชศาสตร์ป้องกันได้ดูแลอย่างผมก็เป็น lifestyle medicine เนาะอาจารย์เราจะมีแนวทางเนี่ยของการป้องกันโรคได้อย่างไรแล้วแนวทางนี้มันสำคัญขนาดไหนครับอาจารย์
แนวทางในการป้องกันโรคเนี่ยที่จริงมีหลายอย่างนะคะ
ครับ
ก็คืออย่างแรกคือการตรวจสุขภาพ
ครับ
ซึ่งที่จริงต้องเริ่มตรวจตั้งแต่อายุ 20-30 ปีเลย เพื่อทราบอะไรทราบ
โอ้
baseline ของร่างกายเราและทราบและช่วงชีวิตนี้จะเป็นช่วงชีวิตที่เราใช้ร่างกายหรือว่าหนักหน่วงสุดคือหมายถึงว่าสุดชอบอะไรก็ชอบสุดไปเลยเต็มที่ไปเลย
ครับ หนักที่สุดแล้ว <laughs> ครับ เต็มที่ครับผม
อย่างเงี้ยเราก็เลยต้องมาตรวจดู baseline ว่าพฤติกรรมของเราไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันจะส่งผลยังไงในอนาคต
ครับ ครับ
ต่อมาก็คือดูสุขภาพตรวจสุขภาพแล้วเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง prevention ก็ยังมีเรื่องการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์พอเรารู้อ่ะ
ครับ
ไลฟ์สไตล์แบบนี้ทำให้ฉัน เกิดนู่นนี่นั่นไขมันพอกตับเบาหวานความดันโรคอ้วนปุ๊บเราก็ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ก็เป็นไลฟ์สไตล์เข้าสู่
อ่า มาเปลี่ยน ครับผม
lifestyle medicine
ครับ
นะคะต่อมาก็คือเทรนด์ใหม่ก็จะเป็น eco
อ่า
lifestyle เนาะประมาณนี้สำหรับ
ครับผม
wellness
ได้ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ต้องอย่างที่เรียนเลยนะครับว่าในบางช่วงอายุเนี่ยเราจะเต็มที่กับหลายๆกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีพฤติกรรมทางสุขภาพบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมก็มาปรึกษาได้มาปรึกษาหมอ lifestyle medicine แน่นอนสิ่งแรกที่เลยก็ต้องแนะนำเรื่องของการตรวจสุขภาพนะครับเช็ค baseline ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาปรับเปลี่ยนกันว่าอันไหนที่เริ่มผิดปกติไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้ดีขึ้นทีนี้อาจารย์ครับในช่วง 2026 เนี่ยผมว่ามันน่าจะมีเทรนด์อีกหลากหลายเนาะเป็นหลายๆเทรนด์เลยที่เข้ามาอาจารย์อยากจะให้แนะนำการคัดกรองอันไหนที่เป็นพิเศษสำหรับแต่ละช่วงวัยหรือแต่ละกลุ่มบุคคลบ้างครับอาจารย์
ก็แนะนำว่าให้ตรวจกันดูแลกันทั้งครอบครัวไปเลยเพราะว่านอกจากสุขภาพทางกายแล้วเนี่ยมันต้องเป็นมีรวมถึงการดูแลสุขภาพทางใจ
ครับ อ่า ครับ อ่าครับผม
ถ้าคนในครอบครัวคนใดคนหนึ่งป่วยเราก็สุขภาพทางใจก็ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอขอแนะนำการดูแลกันทั้งครอบครัวก็คือตั้งแต่เด็กนะคะ
โอ้ ก็ไปด้วยมันใช่ครับ ครับ
เด็กเนี่ยเราจะมี Well Baby Clinic
อ่า
ซึ่งหมายถึงว่าเด็กที่สุขภาพดีก็มาโรงพยาบาลต้องพามาโรงพยาบาลเพื่อมาดูเรื่องวัคซีน
ครับ ใช่แล้ว
ดูเรื่องพัฒนาการตรวจสายตาและตรวจฟันนะคะไม่ต้องกลัวและเด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะก็คือคุณหมอใจเด็กเนี่ยปกติจะใจดีทุกคนน่ารักใจดี
ครับ <chuckles> ใจดีน่ารักใช่ครับ <chuckles>
นะคะต่อมาก็คือเป็นวัยผู้ใหญ่
ครับ
วัยผู้ใหญ่เนี่ยเป็นวัยที่เราเริ่มทำงานเริ่มมีความเครียด
ครับ ครับ
เริ่มมีไลฟ์สไตล์ที่บางทีเหมือนทำแบบเดิมๆเดิมๆไม่เริ่มไม่มีเวลาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเริ่มเกิดโรคขึ้นแล้วนะคะโรคที่ไม่เกิดอาการนะคะก็แนะนำให้ตรวจ
ครับ ครับ
น้ำตาลไขมันไขมันพอกตับรวมถึงโรคหัวใจด้วยส่วนในผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มขึ้นไปอีกนอกจากตรวจข้างต้นมาแล้วเหมือนใบผู้ใหญ่
อืมครับ โอ้ ครับ อ๋อครับ
ยังต้องประเมินการหกล้มแล้วก็เรื่องกระดูกหักมวลกระดูกนะคะแล้วก็เรื่องความเกี่ยวกับความจำสมองเสื่อมไหมหรือว่าเริ่ม้
อ่า ครับครับ โอ
ลืมนู่นลืมนี่นะคะรวมถึงมีการฉีดวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่าผู้สูงอายุและเด็กเล็กเนี่ยถือเป็นวัยที่เขาเรียกว่า sensitive นะ fragile นิดนึง
sensitive นะอาจารย์ ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูละเอียดหน่อยนะครับอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าแต่ละช่วงกลุ่มเนี่ยสมัยก่อนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยเด็กน่าจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากเดี๋ยวนี้ก็มีเพิ่มขึ้น
ค่ะ มีเพิ่มขึ้น
มีทางเลือกมีตัวเลือกที่เป็นเรียกว่าเป็น option ให้ดูแลสุขภาพมากขึ้นส่วนวัยผู้ใหญ่เองเนี่ยโรคแห่งความเสื่อมก็เข้ามาเนาะอาจารย์เพราะฉะนั้นก็ต้องมาตรวจกันนะครับทีนี้ในกลุ่มของคุณสุภาพสตรีบ้างครับเดี๋ยวเราจะขยายธุรกิจไปเราจะมี
ใช่ ค่ะ
Breast and Her Hospital อาจารย์อยาก mention ตรงไหนถึงคุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงบ้างไหมครับเพิ่มเติม
อย่างคุณสุภาพสตรีผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยก็คือเรื่องเต้านมนะคะก็คือแนะนำว่าต้องตรวจแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์เต้านมเนี่ยตั้งแต่อายุ
ครับ อืม ครับ
40 ปีนะคะจนถึงอายุ
ครับ
74 ปีเลยนะคะแล้วก็แนะนำให้ตรวจทุก 1-2 ปี
ครับ
นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าตรวจเจอความผิดปกติเนี่ยก็เจอคุณหมอเต้านมโดยเฉพาะเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีเป็น
ครับ
center เลย
อ่าใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ตรวจ
แล้วในเรื่องนรีเวช
ใช่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของฮอร์โมนด้วยของคุณผู้หญิง
ใช่ ฮอร์โมนครับ
เวลาอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยฮอร์โมนก็จะเปลี่ยนแปลงไปรู้สึกนอนหลับยากขึ้นรู้สึกหงุดหงิดง่ายหรือบางคนรู้สึกไม่สบายตัวยังไงก็คือมาปรึกษาได้ทั้งหมดแล้วก็เรื่องความงามผู้หญิงความงามไม่ได้เลยนะคะเรื่องผิวหนังเราก็มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเลเซอร์
สวิงสวิง ครับ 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 อ๋อแน่นอนความสวย ครับผม อ่า ใช่
pico เลเซอร์ drip วิตามินเรื่องทางเกี่ยวกับ
อ่าครับ
wellness การออกแนวทางการลดน้ำหนักก็มีเหมือนกันนะคะ
อ๋อ รูปร่างจะได้ดีขึ้นด้วย
มีค่ะ
ก็ต้องเรียนเลยครับว่าจริงๆเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยคุณผู้หญิงมีความขึ้นลงอยู่แล้วนะครับฮอร์โมนไม่ได้ stable อยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนว่าในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งในรอบใหญ่หรือว่าในช่วงไลฟ์สไตล์หนึ่งเนี่ยไข่หมดแล้วนะอาจารย์ไข่ไม่ตกแล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็ต้องมาตรวจกันก่อนมาดูแนวโน้มแล้วก็มาวางแผนกันบางคนอาจจะมาอย่างที่อาจารย์บอกเลยเรื่องผิวบ้างเรื่องผมบ้างบางคนมาด้วยเรื่องอ้วนบ้าง
หมดแล้ว ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลากหลายมากเลยก็ควรจะมา check up นะครับในกลุ่มของคุณสุภาพสตรีเอง
แล้วก็สำหรับผู้หญิงเนี่ยค่ะก็คือช่วงวัย
ครับ
30-40 ปีนะคะก็แนะนำให้ตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกหรือเชื้อ HPV นะคะทุก 3-5 ปีนะคะเพื่อความปลอดภัยทั้งโรค
อ่า อ่าครับ ครับ
เกี่ยวกับหุ่นก้อนไก่หรือว่าเป็นโรคถึงมะเร็ง
อ่า ใช่ครับ
ปากมดลูกมันสามารถป้องกันได้แล้วเรามีวัคซีนด้วยนะคะปัจจุบันวัคซีน9สายพันธุ์สำหรับป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะ
ครับ ครับก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วก็มีความเสี่ยงหมดแหละนะถ้ามีกิจกรรมทางเพศมีอะไรก็มีโอกาสติด HPV แต่ว่าในบาง type ทำให้เกิดมะเร็งได้เลยในบาง type อาจจะเป็นแค่ระคายเคืองเพราะฉะนั้นเนี่ยมาฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อนก็ดีกว่าแต่อย่างที่เรียนว่าจริงๆก็ต้องบอกว่า
ใช่ ค่ะ
โรคพวกนี้มันเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจนะอาจารย์เดี๋ยวนี้มันมีวัคซีนมีหลากหลายที่ป้องกันได้นะครับส่วนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบ้างครับอาจารย์อยากให้อาจารย์
ค่ะ
mention ถึงเทรนด์ในปี 2026 บ้างผมว่าคนจะรักสุขภาพมากขึ้นคนจะออกมาทำกิจกรรมนู่นนี่แล้ว Thainakarin เองเราก็อยากมีเรียกว่าเป็น leader นะในกลุ่มของคนที่รักสุขภาพอาจารย์มีอะไรอยากแนะนำบ้างครับ
ถ้าเกิดว่าในด้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะคิดว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ที่ดังมากเหตุผลที่มันดังมากเป็นเพราะอะไรเพราะว่ามันได้ผลเร็วที่สุดค่ะ
ครับผม ครับ อ๋อ
จากประสบการณ์ของหมอเองเนี่ยถ้าเกิดว่าติดตามคนไข้ไปนะคะถ้าเกิดคนไข้เนี่ยใช้
ครับ
lifestyle medicine เข้ามาก็คือหรือ
ครับ
medicine ก็คือเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะซึ่งมี6เสาหลักสำคัญแล้วซึ่งเดี๋ยวหมอจะอธิบายต่อไปเนี่ย
พฤติกรรมครับ อ่า ครับ
แล้วเนี่ยเขาเนี่ย สามารถ reverse เรื่องของไขมันพอกตับน้ำตาลในืเลือดหรือว่า
อ ม โรคเสื่อมโรคที่เกิด NCD ต่างๆเนี่ยมันก็สามารถดีขึ้นได้เลย
ใช่ สามารถดีขึ้นได้เลยนะคะเราต้องเริ่มทำที่อายุตั้งแต่
ครับครับ ทีนี้
30-40 ปี
ครับ
นะคะตอนนี้จะ reverse ได้ถึง 90% เลยทีเดียว
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตามงานวิจัยเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มจากการตั้งแต่ดูแลสุขภาพเราก่อน check up ตั้งแต่วัยรุ่นก่อนและหลังจากนั้น30กว่าเริ่มมีความเสื่อมเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วคือไม่ได้บอกว่าไม่มีอาการไม่เปลี่ยนนะครับก็ต้องเช็คเนาะแล้วก็เฮ้ยมีแนวโน้มอันไหนที่เรา
ใช่ค่ะ
sensitive บางคนไวต่อแป้งไวต่อความหวานก็น้ำตาลขึ้นง่ายมีพันธุกรรมมาหรือบางคนไขมันอ้วนง่ายอะไรเงี้ยครับบางคนนอนดึกเราก็จะมีความเสี่ยงแตกต่างกันก็ต้องมาทีนี้ไลฟ์สไตล์6เสาครับอาจารย์อันนี้อยากให้หลายเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรู้ไว้เป็นเทรนด์นะครับทุกคนสมัยก่อนอาจจะแบบรักษาต้องมียาต้องผ่าตัดใช่ไหมแต่สมัยนี้พฤติกรรมก่อโรคเยอะเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลยถึงสำคัญ6เสาครับอาจารย์อยากให้อาจารย์แชร์นิดนึงว่าปีหน้า 2026 ควรจะเปลี่ยนประมาณไหนยังไงดี
เสาแรกก็คือ nutrition ก็คือกินเป็นยานะคะง่ายๆเลยก็คือ
ครับผม ครับ โอ้ ครับ
WHO แนะนำว่าให้เรารับประทานผักก็คือถ้าเกิดเรามองในจานจานหนึ่งเนี่ยถ้าเราเห็นสีเขียวสีส้มอย่างเงี้ยเป็นอันโอเคเป็นหลักเกินครึ่งไม่ใช่
ขึ้นอ๋อ ครับ ครับ ให้เขี่ยออก ไม่ใช่ ให้ทานโอเคให้ทานข้าวไปโอเค
<laughs> ให้ทานเข้าไปเลยเป็นโอเคแต่ถ้าเราเห็นเป็นสีน้ำตาลมันๆน้ำตาลน้ำตาลมันๆผัดๆอย่างเงี้ย
อืม มีแต่เนื้อ
อันเนี้ย ไม่โอเคแล้วอันเนี้ยคือสิ่งที่แบบง่ายๆเลยที่เราสังเกตได้นะคะต่อมาก็คือเรื่อง
โอเค ครับครับ
physical ทางร่างกายของเรานะคะต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอในเมื่อก่อนเนี่ยWHO
อ่าครับผม
นะคะก็คือเขาแนะนำว่าให้ออกกำลังกายเนี่ย150
ครับ
นาทีถึง300 นาทีต่อสัปดาห์โดยเราแบ่งเวลาเอาแต่ปัจจุบันเนี่ยปี
โอ้ ครับ อืม
2026 เขาเน้นเพิ่มขึ้นมาว่าระหว่างวันก็ต้องขยับตัวด้วยถึงจะได้ประโยชน์มากที่สุด
โอ้ครับ
นะคะไม่ใช่ว่าโอเคฉันเซตว่าฉันจะเข้าฟิตเนส1ชั่วโมง
ได้ครับ ก็ทำตรงนั้น
ตรงนั้นแต่นั่งนิ่งๆตลอดเลยตลอด8ชั่วโมงมันก็จะเกิดโรคอย่างอื่นขึ้นปวดหลังทั้งโรคออฟฟิศซินโดรมถูกต้อง
อ๋อเพราะฉะนั้นระหว่างวันที่จะทำอะไรต้องขยับ
ใช่ต้องขยับอาจจะตั้งเวลาขยับทุก1ชั่วโมงบางคนมีประชุมอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ อ่า
ประชุมออนไลน์
ครับครับ
แต่ไม่เปิดหน้าเดินเดินวนในห้องประชุมได้หรือเดินเปลี่ยนห้องประชุมก็ยังได้นะ
อืม อ่า แล้วยืนเดี๋ยวนี้เขามียืนทำงานเนาะอาจารย์
ยืนก็ได้ใช่
มีโต๊ะยืนขึ้นมาแล้วก็เป็นโต๊ะนั่งเพราะฉะนั้นนะครับทีมตัดต่อนะครับยืนตัดบ้างนั่งตัดบ้างก็จะดีนะครับผมต้องบอกว่าจริงๆก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยผมว่าดีมาก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
physical activity อันนี้สำคัญนะครับต่อมาครับอาจารย์เมื่อกี้2ขาแล้วมีขาที่3ครับ
ค่ะ ขาที่สามคือการพักผ่อนนะคะ
ครับผม อ๋อ
การพักผ่อนนอนหลับเนี่ยทางแพทย์เราเนี่ยเรามีหลักก็คือ
ครับ
sleep hygiene เนาะซึ่งมันมีหลายอย่างมีรายละเอียดหลายอย่างมากเลยแต่ว่าเอาง่ายๆก็คือจำไว้ว่า
ครับผม ครับ
WHO แนะนำว่าในวัยผู้ใหญ่ต้องนอนอย่างน้อย7ชั่วโมงนะคะถึง 9ชั่วโมงถ้า9 ชั่วโมงได้ยิ่งดีเลยแล้วควรนอนก่อน4ทุ่ม
โอ้7 ชั่วโมง โอเคได้ครับ ครับ โอ้
เพื่อฮอร์โมนที่ดี
นอนก่อน 4 ทุ่มโอเคครับ
ฮอร์โมนที่สมดุล
จำง่ายๆจำง่ายๆโอเคครับนอน7ชั่วโมงนอนก่อน4
นะคะ
ทุ่มนะครับ ผมอาจจะ add อีกเรื่องหนึ่งละกันก็คือในเรื่องของปิดไฟอาจารย์ผมขออนุญาตเสริมเพราะว่าหลายๆคนจะชอบแบบว่าเอามือถือไว้ใกล้ๆเอาเปิดจอทีวีจอคอมไว้หรือบางคนอาจจะแบบอย่างของผมเนี่ยมีเด็กน้อย
ใช่ ค่ะ
ขนาดไฟแอร์เนี่ยเล็กๆเนี่ยผมก็ปิดหมดเลยมันจะได้หลับสนิทตื่นเช้ามาก็คือแสงธรรมชาติทีเดียวอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้หลับได้ดีขึ้นแล้วก็7ชั่วโมงครบถ้วนต่อเนื่องยาวนานไม่ต้องแบบลุกขึ้นมาเนาะอาจารย์โอเค 3ขาแล้วอาจารย์
ใช่
กินออกกำลังกายนอนอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับอีก3ขาครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะต่อมาก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ stress management ก็คือ
ครับผม
การดูแลเกี่ยวกับเรื่องความเครียดความคิดความกังวลของเรานะคะยิ่งในซึ่งตามงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่อายุ30ปีขึ้นไปเนี่ยความเครียดเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าเป็นวัยสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นวัยที่การงานทำงานหนักขึ้นนะคะตอนนี้ในปี
ความเครียดความกังวล ครับผม ครับ ใช่ภาระงานหนักขึ้น ครับ
2026 นะคะทุก guideline เลยทางต่างชาติทางทั้งนานาชาตินะคะเขามาเน้นเรื่องนี้มากเรื่องความเครียดจัดการกับความเครียดเพราะความเครียดเนี่ยทำให้ฮอร์โมน
ครับ โอ
แปรปร้วนน้ำตาลก็คุมได้ยาก
ครับ
ความดันก็รวนหมดเลยนะคะก็คือแนะนำจัดการกับความเครียดถ้าทำง่ายๆก็คือให้เพ่งไปที่ลมหายใจอย่างเงี้ยควบคุมลมหายใจหายใจเข้าช้าๆลึกๆนะคะหายใจออกยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสัก5นาทีอย่างนี้ก็ช่วยได้นะคะ
ครับผม ครับ อื ม ครับครับ โอ้ ก็ช่วยได้ ครับ meditation เนี่ยไม่ใช่วิชาในพระพุทธศาสนาอีกต่อไปนะอาจารย์ไม่ได้เป็นความเชื่อมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นทั่วโลกเลยใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำให้อย่างน้อยๆก็ปรับสมดุลเนาะสารสื่อประสาทของเราเลือดลมของเราก็จะดีขึ้นจัดการความเครียดก็เป็นอีกขาที่สำคัญครับผมเหลืออีก2ขาครับอาจารย์ที่อาจารย์อยากจะมาแชร์เรื่องไลฟ์สไตล์ครับผม
ใช่ตอนนี้มันเป็นทั่วโลกแล้ว ค่ะ อีกขานึงเนี่ยก็คือพูดแล้วบางคนอาจจะโกรธเนาะก็คือ
ครับ
ลดสิ่งที่เสี่ยงเถอะค่ะ
โอเค
ปาร์ตี้อ่ะ
เอาไว้
ปาร์ตี้อ่ะโอ้ได้
ครับผม บอกผมเอาโอเค
ลด ปาร์ตี้บอกอาจารย์แม็กหรือเปล่า
<laughs> บอกหลายๆท่านด้วยบอกหลายๆท่านโอเคครับผม
บอกทุกท่านเลยปาร์ตี้ต้องอาจจะต้องลดลงนิดนึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เรื่องแอลกอฮอล์
ครับ อ่า ครับ
มันก็คือไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็มันไม่งามคือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เป็นสาย green สาย
มันไม่งาม
healthy เนี่ยมันดูชิคชิคกว่าสายปาร์ตี้เยอะ
อ๋อ อ๋อโอเค
นะคะ ส่วนผู้ชายเนี่ยผู้ชายที่ healthy ล่ำๆเข้าฟิตเนสเนี่ย
ก็ไม่ค่อยแล้วเออๆๆถ้า
มันดูน่าดึงดูดนะแล้วก็
ใช่
ขี่จักรยานอ่ะ
อ่ะดีกว่าดีกว่า
ดียังดีกว่าเข้าฟิตเนสอีกดูดีกว่าเยอะ
ครับครับครับก็ดีกว่าแบบเนาะคีบหรือว่าพอร์ตอะไรเงี้ยมันก็ต้อง
ใช่ ใช่
บางที่สถานที่ก็ต้องเลี่ยงไปถูกไหมอาจารย์ไปทำโนไกลๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วอาจารย์ขาเนี้ยขานี้ก็สำคัญอีกขาหนึ่งเลย
ค่ะ ขาเนี้ยเป็นขาที่สำคัญที่สุดหมอเน้นย้ำที่สุดก็คือ้เรื่อง
ครับผม โอ
social connection ก็คือการมีความสัมพันธ์ที่ดี
อ๋อ
จะทำให้อายุยืน
อืม
เพราะว่า
ครับ
มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ
ครับ
ทำ study ออกมาแล้ว
อืม
ยืนยันว่าคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
จะมีความสุขและมีอายุที่ยืนกว่า
ว้าวครับผม
เพราะฉะนั้นเทรนด์ปี 2026 ทางด้านสุขภาพเนี่ยไม่มีอะไรฮิตไปกว่าการอยู่กับคนที่ใช่อีกแล้วค่ะ
ครับ นี่โอ้โหครับผมก็ต้องจัดการกับ toxic person ให้ได้จัดการกับตัวเราให้ได้ไม่ไปสร้างในนะแล้วก็อยู่ใน
<laughs> หาคนที่ใช่ด้วย
แล้วก็หาคนที่ใช่แน่นอน
ถ้ายังไม่มีเนาะ
ก็ต้องค่อยๆหากันค่อยๆเรียนรู้กันแต่สิ่งอื่นใดผมบอกเลยครับว่า6เสานี้สำคัญหมดเลยอย่างขาสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ให้สุขภาพดีทั้งหมดแต่อยู่คนเดียวในโลกผมว่าก็ไม่
ใช่ค่ะ
happy เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันที่สำคัญ
ใช่ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมจริงๆ
ใช่ครับเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีก6ไลฟ์สไตล์6ขานะครับที่อาจารย์นำมาฝากกันวันนี้ก็อยากให้เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่เป็นพวกเราไปปรับกันในเทรนด์2026ครับผมนอกเหนืออย่างอื่นครับอาจารย์มีอะไรที่อาจารย์อยากจะเสริมแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะ ถ้าเกิดเป็นในเทรนด์ในปี 2026 เนี่ยนอกจาก
ครับ
Lifestyle Medicine แล้วเนี่ยเราจะเน้นไปที่
ครับ
Green Health แล้วก็ Eco Lifestyle
อืม ครับผม
Green Health มันก็คือสมัยนี้คนเราจะเน้นเรื่องการรักโลกมากขึ้น
ใช่ครับ
ลดมลภาวะ ลดการใช้พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ESG ครับผม อ่า
เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเกิดโลกของเราเนี่ยยังอยู่ดีไม่มีมลภาวะ
ครับ ครับ
ตัวเราเองเนี่ยก็ยังจะอยู่ดีแล้วไม่ป่วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ครับผมอืม
นะคะ ก็มาดูกันว่ามันสัมพันธ์กันยังไง
ครับ
นะคะ ก็คือเช่นถ้าเกิดว่าเราสามารถลดมลภาวะได้อย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่จะเป็นโรคภูมิแพ้หอบหืดหรือว่ากินโรคเกี่ยวกับปอดเนี่ยก็ลดลง
ครับ อ๋อครับ
นะคะประมาณนี้เนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าเรากินพืชผักมากขึ้นอย่างเงี้ยหัวใจแข็งแรงน้ำหนักลดไขมันพอกตับลดลงแน่นอน
อ่าครับ อืม
รวมถึงเรื่องการแทนที่จะเขาเรียกว่าอะไรขับรถไปทำงาน
โอ้เปลี่ยนมา
คน หนึ่งคันหนึ่งโอ้โหรถติด
ครับครับ
มลภาวะเต็มเลยอย่างเงี้ยเนาะเปลี่ยนเป็นเดินหรือปั่นจักรยานแต่ต้องทำร่วมๆกันนะไม่ใช่เราปั่นอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นเขาขับรถกันว่าเราก็ดม
เยอะมากใช่ครับ ครับผม ก็เรียกว่าเป็น
อยู่คนเดียวมันเหมือน
the community เพื่อนๆกัน
ใช่
ออกกำลังกายด้วยไปทางเดียวกันแล้วมันก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยเรื่องอะไรก็ช่วยๆกันนะครับ
ใช่ ช่วยกันแบบนั้นเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าโอเค
อืม ครับ
เหมือนทำได้นานมากขึ้นทำได้ต่อเนื่องมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องเข้าฟิตเนส
ใช่ ครับ โอ
นะคะฟิตเนสอาจจะน่าเบื่อนิดนึงตอนนี้ในสำหรับตอนนี้ต่อมาก็คือเรื่องสารเคมีในบ้านพวก
้ ครับ อา
น้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นน้ำยาล้างห้องน้ำ
ครับ
นะคะก็คือพยายามใช้สิ่งที่ออร์แกนิกใช่เพราะว่ามันจะสิ่งที่มันเป็นสารเคมีเนี่ยมันจะระคายเคืองต่อผิวด้วยนะคะทั้งเราทั้งลูกน้อยด้วยรวมถึง
ออร์แกนิกแล้วเดี๋ยวนี้ อาใช่ ครับ ครับ
ทำลายสมดุลฮอร์โมนของเราด้วยโดยไม่รู้ตัว
โอ้เพราะฉะ ครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องระวังเนาะผมแชร์สั้นๆนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบต่อเรานะส่งผลกระทบต่อโลกด้วยผมกำลังจะ booking ไปฮอกไกโดอาจารย์เขาไม่ให้ไปเที่ยวเพราะว่าโลกเนี่ยมันร้อนครับแล้วหมีเนี่ยมันไม่อยู่ในป่าเพราะว่ามันไม่มีพืชไม่มีของกินหมีมันมา
ค่ะ
attack คนมากขึ้นที่ฮอกไกโด
อ๋อก็เลยเกิดอันตรายขึ้น
ในช่วงหนาว ก็เลยเกิดอันตรายขึ้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะบอกว่าอย่าคิดว่าเฮ้ยไกลตัวแล้วไม่ส่งผลต่อเราในหลายๆกิจกรรมในหลายๆโอกาสในชีวิตเราเนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้ช่วยกันดูแลโลกไว้เนี่ยมันก็ส่งผลต่อกระทบเราได้เยอะจริงๆเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้อย่างน้อยๆแค่เปลี่ยนวันละนิดวันละหน่อยนะอาจารย์ไปซื้อของเนี่ยบางทีไม่ต้องขับรถไปก็ได้ปั่นจักรยานเดินไปบ้างอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆช่วยกันรักโลกไปด้วยก็สุขภาพเราก็ดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ Eco Lifestyle เนี่ย เริ่มต้นง่ายๆ
Eco Lifestyle ครับ
นะคะก็คือ1ก็คือเดินหรือปั่นจักรยานไปทำงาน
อ่ะครับผม
2ก็คือปลูกพืชไว้ในบ้านหรือบริเวณ community ของเราหมู่บ้านของเรานะคะเพื่อที่อาจจะได้มีกิจกรรมทำร่วมกันพื้นที่สีเขียวทำกิจกรรมร่วมกัน
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับดีเลย สีเขียวพื้นที่ใช่ ครับผม
นะคะแล้วก็3ใช้แก้วของตัวเองเนี่ยง่ายมากเลย
โอ
นะคะประมาณนี้เนาะ
้ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องของถูกไหมอาจารย์มีรูปแบบแก้วที่เก็บความเย็นรักโลกแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็ทำให้เราไม่ต้องใช้พลาสติกเยอะเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆจุดรายละเอียดแต่จริงๆแล้วสำคัญแล้วก็ไม่ได้แค่ส่งผลต่อสุขภาพของเราดีขึ้นในหลายๆคนที่สุขภาพดีเนี่ยก็ทำให้โลกสุขภาพดีขึ้นไปด้วยครับแล้วเราก็ครอบคลุมกันไปในเรื่องของสุขภาพกายเกือบจะหมดแล้วครับอาจารย์ทีนี้เราต้องการสมดุลกายแล้วอ่ะใจต้องมาด้วยกายพร้อมใจพร้อมอาจารย์วันนี้เทรนด์2026
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เกี่ยวกับสุขภาพใจเกี่ยวกับ mental wellness เนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็คือเราคนเราเนี่ยมักจะดูแลร่างกายนะคะแต่ลืมดูแลใจซึ่งมีผลกว่ามากกว่าที่เราคิดนะคะเพราะว่าร่างกายดีแค่ไหนแต่ถ้าใจเราเหนื่อยเนี่ยโรคทุกโรคเนี่ยมันก็พังไปหมดมันรักษาหายยากคำแนะนำง่ายๆก็คือ1
ครับ ครับ อืม ครับ
sleep hygiene ที่เราพูดไปแล้วเนาะนอน 7 ชั่วโมง
เรื่องนอนที่สำคัญอาจารย์
นอน7ชั่วโมงก่อน 4ทุ่ม
ส่งผลต่อสารสื่อประสาทส่งผลต่อจิตใจ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ต้องไฟมืดสนิทเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เสียงก็ต้องไม่มีแล้วก็อุณหภูมิคงที่บางงานวิจัยบอกว่าใส่ถุงเท้านอนต้องอาบน้ำด้วยนะบางคนอาบนอนทั้งที่ไม่อาบน้ำเนี่ยมันไม่สบายตัว
ไม่มีรบกวนครับผม อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้เลยครับผม
ไม่ได้
โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้
นะคะอันเนี้ย sleep hygiene
สำคัญ ถ้านอนดีแล้วจิตใจก็จะดีขึ้นตามจริงๆมัน
ใช่
relate กันนะอาจารย์มีหลายๆท่านมีอาจารย์หลายๆท่านก็พูดไว้ว่าเรื่องของmental
ใช่ ค่ะ
health นะอันแรกที่เราจะต้องดูแลเลยเนี่ยคือการนอนเลยอันนี้เป็น first priority นะครับนอกจากนอนแล้วที่จะดูแลจิตใจมีอะไรอีกไหมครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะมี digital detox นิดนึงเพราะว่าบางทีคือไถนานเกินไปบางทีมันก็เครียดเนาะบางคนเราอะใน
อ๋อ ครับ
Instagram IG อะไรเงี้ย
ครับ
TikTok
เครียดอาจารย์ก็นอนไม่หลับ
ใช่ คือข่าวมันเครียดแล้วอีกอย่างหนึ่งบางที
ครับ
ดูไปดูของคนอื่นอะเขาก็โชว์แต่รูปชิคๆกับร้านกาแฟ
อ๋อไม่ใช่ มัน แน่นอน
ชิลๆแต่ที่จริงเบื้องหลังเขาอาจจะโอ้โห
ตั้งใจกับชีวิตอยู่
ตั้งใจทำงานหนักมากหนักมากแต่ว่าทุกคนก็โชว์แต่ด้านดีเพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นเครียดรับข่าวสารเครียด
ครับครับ อ่า อืม
รับความ ที่โพสความแบบเลิศ glam ของคนอื่นมากเกินไปอย่างเงี้ย
โมโม่เนาะทุกอย่าง เลิศเลิศดีๆใช่ไหม <laughs> ครับ
เราก็กลายเป็นเครียด
อืม
นะคะอย่างน้อย digital detox เนี่ยก็คืออาจจะทำ1ชั่วโมงต่อวัน
โอ้ไม่ได้เยอะเลย
โดย ที่จริงทำก่อนนอนจะดีมากเพราะว่ามันมีงานวิจัยที่เขาให้นักศึกษานักเรียนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ ดีท็อกก่อน
ดูเขาให้ดู
อ่า ให้ดู
โทรศัพท์ 15นาที แล้ว
อืม
มาวัดคลื่นการนอนปรากฏคลื่นเป็นคลื่นตื่นถึง
ว้าว
2-3 ชั่วโมง
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าก่อนที่จริงก่อนนอน
หลับไม่ดี
2-3 ชั่วโมงไม่ควรดูเลยสกรีน
อ่าครับผม
ไม่ดูไม่เสพไม่ดูเด็ดขาด
ได้ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Screen Time อาจารย์ในเรื่องของการที่จะดูโซเชียลหรือดิจิตอลต่างๆเนี่ยถ้าเราดีท็อกบ้างอย่างน้อยๆเนี่ยดีท็อกสักผมว่านะเอาก่อนนอนเนี่ยถ้าทำได้เนี่ยอันนี้เป็นประโยชน์ต่อเราแหละแล้วก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มีด้านอื่นอีกไหมครับอาจารย์ที่เราควรทำ
ก็มีเรื่อง mindfulness
อ่า
บางคนอาจจะไม่รู้จักที่จริงถ้าเกิดว่าทางไทยเนี่ยเรียกง่ายๆก็ทำสมาธิหรือว่าที่จริงทางเมืองนอกเนี่ยก็คือประสาทสัมผัสทั้ง5เนี่ยให้เราอยู่กับปัจจุบันว่า
ครับ สมาธิ โอ้ ครับ
ตอนนี้ตาเรามองอะไรอยู่
อ
หูได้ยินเสียงอะไรลองสังเกตดูจมูกกำลังสัมผัสอะไรอยู่ได้กลิ่นอะไรอยู่
ืม ครับ อ่า ครับ
ปากรับรสอะไรอยู่หรือเปล่าและสัมผัสตอนนี้รู้สึกว่าพื้นมันสากไหม
อ่าก็
อากาศมันเย็นไหม
เรียนไหมอ่าประมาณนี้
ในระหว่างที่เราโฟกัสกับสิ่งกับ
กิจกรรมอ่าต่างๆอ่าครับผม
ประสาทสัมผัสทั้ง5นี้เนี่ยค่ะมันจะตัดวงจร
โอ
ความคิด้วิตกกังวลของเราที่เรากำลังคิดอยู่ไปได้ในขณะนั้นเลย
ครับ
และมันไม่ใช่ได้แค่ขณะนั้นเพราะว่ามีงานวิจัยออกมาแล้ว
อืม ครับ
confirm เรียบร้อยว่าถ้าฝึกทำบ่อยๆนะคะสมองเราเนี่ยจะเรียนรู้ที่จะตัดความคิด
อ่า
ที่คิดวนๆคิดกังวลตลอดเวลาอย่างเงี้ยได้เก่งมากขึ้นนะคะเราก็จะมีจิตใจที่แจ่มใสมากขึ้นเก่งมากขึ้นค่ะ
ครับ อืม ครับ จริงๆต้องเรียนแบบนี้อาจารย์อันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่า mindfulness เนี่ยสำหรับผมเนี่ยจะชอบไปใช้แอปพลิเคชัน อาจารย์เคยเจอ Mindful Bell ไหมครับ
เจอแต่ไอ้ในเนี้ยอันเนี้ยที่ให้
บึง <laughs> เซตไว้นะ8นาทีกึ่งหนึ่งเนี่ยให้กลับมาอยู่กับลมหายใจบ้างคือบางทีเราจะหลุดลอยไปกับอะไรก็ไม่รู้
หลุดลอย ใช่
พอเราปึ้งหรือโทรศัพท์สั่นเนี่ยบางทีเราก็กลับมาแค่8นาทีเองครับพอ8นาทีปุ๊บเราได้ยินครั้งหนึ่งก็หายใจเข้าลึกๆบางทีเราอาจจะอยากวีนรถกันข้างหน้าเราจะวีนลูกค้าอยากจะทำนู่นทำนี่พอปึ้งมันก็ให้เราอยู่กับลมหายใจก็ใจเย็นขึ้นอันนี้ผมว่าก็เป็นประโยชน์เนาะแล้วเชื่อไหมว่าคนที่โหลด
<laughs>
Mindful Bell เนี่ยนะเป็นต่างชาติมากกว่าคนไทยอีกนะแต่ทำโดยคนไทยนะอาจารย์เพราะฉะนั้นอันนี้หลายๆท่านถ้าอยากจะลองนะครับลองไปดูในเขาเรียกว่าอะไรดีแอปพลิเคชันของเราได้ใน
อ๋อ แต่
App Store ในGoogle Play ของเราได้เลยนะครับ
อันนี้น่าสนใจมากนะคะเหมือนดึงสติเรากลับมาตอนที่เรากำลังจะขึ้นและกำลังฮิตขึ้นไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ไหมครับเนาะ ใช่ ปึ้งขึ้นมาก็จะนี่อยู่กับตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ครับผมในด้านถัดไปนะครับอาจารย์ในเรื่องของการออกกำลังกายบ้างเทรนนี้อาจารย์อยากฝากตรงไหนบ้างครับอาจารย์
เทรนกันเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยที่จริงออกกำลังกายเนี่ยเอาแบบที่ชอบเอาอะไรก็ได้ที่ชอบอย่างอาจารย์แม็กเดาเลยว่าชอบแบดมินตัน
ครับ อืม <laughs> ครับผม
ไม่ต้องเดาเนาะอันนี้คือแอบรู้มันตรงมาก
ไปแอบตีมาใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่เอาที่ชอบเอาที่ชอบเลยหรือว่าบางคนเนี่ยจะไม่ใช่เป็นการออกกำลังกายโดย
ครับ
สักทีเดียวบางคนเนี่ยไม่ชอบกีฬาเลยฟิตเนสก็ไม่ชอบเข้าเราก็จะบอกว่าถ้าเกิดคุณชอบสัตว์เลี้ยง
อืม ครับ อืม
คุณพาสัตว์เลี้ยงไปเดินเล่นไหมล่ะ
เป็นกิจกรรมร่วมกับอันนี้ได้
หรือว่าถ้าเกิดคุณชอบช้อปปิ้งคุณไปเดินห้างเลยบางทีเคยเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าฟิตเนสชอบว่ายน้ำแต่ตอนนั้นอากาศหนาวฝนตก
อืม อืม ครับก็เลยไปหาช็อปแทน
จะไปเดินห้าง
อ๋อโอเค
ปุ๊บคิดว่าอ่ะไปเดินสัก30นาทีปรากฏเดินไปเดินมา2ชั่วโมงค่ะ
ครับเป็นไงครับ โอ้โห
เดินไป8กิโล นะคะ
<laughs> โอเคครับ
อย่างเงี้ยก็คือได้ประโยชน์โดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็ปรับให้มันเป็นเข้ากับ hobby ที่เราชอบละกัน
ค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วสุดท้ายครับอาจารย์มีเรื่องอื่นๆที่อาจารย์อยากจะฝากไหมครับ
แต่ว่าทางด้านสุขภาพใจนะคะก็คือตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีใครมีอารมณ์ความรู้สึกที่ว่ารู้สึกว่ามันหม่นหมองเนาะอะไรที่เคยชอบทำแล้วก็รู้สึกไม่สนุกและไม่อยากทำเริ่มเก็บตัวอยู่กับคนเดียวอยู่คนเดียวเริ่มทำงานได้ไม่มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะนานเกิน2สัปดาห์ก็สามารถปรึกษาแพทย์ได้ทั้งนักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์ก็ได้ซึ่งตอนนี้การปรึกษานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์เนี่ย
ครับ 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 อืม ครับ ครับ เรื่องธรรมดามาก
มันเป็นเรื่องธรรมดามันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลยแต่ที่จริงมันเป็นเรื่องของเหมือนเราได้เปรียบคนอื่นนะคนอื่นดูแลแต่กายแต่ของเราอะใจมันดูครบถ้วนเลยดูทุกอย่างทุกมิตินะคะ
ใช่ครับ ดูครบถ้วนอ๋อ ครับจริงๆก็ต้องเรียกว่าน่าชื่นชมนะครับสำหรับคนที่รู้ว่าเราเริ่มมีปัญหา
ค่ะ
แล้วเข้ามาสอบถามพูดคุยกับคุณหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญเนี่ยแล้วแก้ไขได้ตรงจุดจริงๆเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนรอบข้างต่อคนในครอบครัวด้วยนะครับก็ต้องชื่นชมว่าเราใส่ใจในสุขภาพด้านนี้ไม่ว่าทั้งกายทั้งใจเนี่ยก็มาปรึกษากับผู้ที่เรียกว่ามีความเชี่ยวชาญก็ทำให้จัดการได้ดีมากขึ้นนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หยกมากนะครับอาจารย์อาสุธรเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เลยนะครับในการดูแลเกี่ยวกับเวชศาสตร์ป้องกันเนาะแล้วก็อยู่ที่ศูนย์ตรวจสุขภาพของเรามาอย่างยาวนานก็จะให้อาจารย์เนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลอะไรดีๆเนาะแล้วก็มาตรวจสุขภาพกันก็เชื่อว่ามีแพ็กเกจดีๆมีโปรโมชั่นดีๆแล้วก็มีคำอธิบายดีๆจากอาจารย์แน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อาสุธรมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ